เสียงเครื่องบินที่โฉบผ่านหัวไม่ใช่ภาพในสนามบินนานาชาติ แต่มันบินอยู่เหนือถนนของชาวบ้าน ที่รถยนต์กำลังแล่นผ่าน เด็กนักเรียนเดินไปโรงเรียน และครอบครัวหนึ่งกำลังจูงมือลูกข้ามถนน ที่นี่คือชุมชนลำตะคอง อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่เครื่องบิน คนเดินถนน รถยนต์ใช้ทางร่วมกันทุกวัน ถนนเส้นนี้เคยเป็นเส้นหลักของชุมชน ใช้กันมานานกว่า สามสิบ ปี เด็กนักเรียนเดินผ่าน ผู้สูงอายุปั่นจักรยาน มอเตอร์ไซค์เข้าไร่เข้าสวน แต่วันหนึ่งมีป้ายเหล็กมาตั้งไว้ เขียนว่าห้ามเข้า เขตสนามบิน บุคคลภายนอกห้ามผ่าน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเวนคืน ไม่มีเอกสารแจ้งสิทธิ์ใดๆ และแทบไม่มีใครกล้าผ่าน ถนนเส้นนี้เดิมอยู่ในความดูแลของนิคมสร้างตนเองลำตะคอง ภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก่อนจะโอนให้อบต.ขนงพระรับผิดชอบ แต่เมื่อสนามบินเอกชนเกิดขึ้นกลางถนน กลับไม่มีคำตอบว่าใครอนุญาต ใครได้สิทธิ์บินบนถนนของรัฐ สนามบินแห่งนี้ไม่มีชื่อ ปรากฏในทะเบียนสนามบินเชิงพาณิชย์ แต่มีเครื่องบินขึ้นลงวันละเกือบ ยี่สิบ เที่ยว ให้บริการกระโดดร่มสกายไดวิ่ง ค่าบริการคนละ ห้าหมื่น บาท หนึ่งเที่ยวรับ สิบห้า คนเท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถ้าขึ้นบินวันละ ยี่สิบ เที่ยว รายได้กว่า สิบห้า ล้านบาทต่อวัน ธุรกิจฟ้าเปิดนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกับสนามกอล์ฟแรนโชชานวี และชื่อเจ้าของสนามกอล์ฟเชื่อมโยงกับครอบครัวอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นักบิน นักกอล์ฟ รัฐมนตรี แม้อนุทินจะไม่ได้ถือครองโดยตรง แต่สนามบิน สนามกอล์ฟ ที่ดินโดยรอบกลับเชื่อมโยงกันหมด ทั้งชื่อบริษัท คนในกลุ่มเดียวกัน ใช้พื้นที่เดียวกัน ผลประโยชน์รวมศูนย์ในคนกลุ่มเดิม ก่อนที่เจ้าหน้าที่รัฐจะลงพื้นที่ตรวจสอบสนามกอล์ฟ ซึ่งใช้ถนนเดียวกับที่ถูกรันเวย์ตัดผ่าน มีคนลอบเข้าไปถากหญ้า ขุดร่อง เพื่อทำให้ถนนดูเหมือนไม่มีใครใช้ ผลคือเอกสารจากอบต.ขนงพระ ระบุว่าสนามกอล์ฟใช้พื้นที่เหมาะสม ชาวบ้านไม่ได้รับผลกระทบ และไม่ใช่แค่อบต.เท่านั้นที่ลงพื้นที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่จากนิคมสร้างตนเองลำตะคอง สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม ลงพื้นที่ร่วมกับบริษัทซันวอลเล่ รังวัดพื้นที่ สาม รายการได้แก่ สนามกอล์ฟ การเกษตรและที่อยู่อาศัย โดยใช้คำว่าพิจารณาการใช้ประโยชน์ที่ดินในกิจนิคม แม้ซันวอลเล่จะจดทะเบียนต่างจากสนามกอล์ฟแรนโชชานวี แต่ทั้งสองใช้พื้นที่เดียวกัน ถนนเดียวกัน ถูกโปรโมทอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันบนเว็บไซต์ท่องเที่ยว และชาวบ้านยืนยันตรงกันว่ามันคือพื้นที่เดียวกัน กลุ่มทุนเดียวกัน แต่แม้รัฐจะลงพื้นที่ร่วมกับเอกชน กลับไม่มีรายงานใดคุ้มครองสิทธิชาวบ้าน ไม่มีคำอธิบายว่าถนนสาธารณะถูกเปลี่ยนสถานะเมื่อใด ไม่เคยมีประชาคมไม่ปรากฏหนังสือเวนคืน ไม่พบชื่อสนามบินในระบบกรมการบินพลเรือน แต่สนามบินยังเปิดบริการได้ทุกวัน ชาวบ้านยังเดินไม่ได้แต่รัฐยังเงียบ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องถนน แต่มันคือเครื่องจักรธุรกิจที่เปลี่ยนถนนรัฐเป็นทางรวยส่วนตัว สนามบิน สนามกอล์ฟ โรงแรม สกายไดรวิ่ง วี ไอ พี ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ใช้เส้นทางเดียวกัน แต่รายได้ทั้งหมดไม่เคยคืนสู่ชุมชน นี่คือโครงสร้างฟอกสิทธิ์ ใช้ชื่อบริษัทบังหน้า ใช้เอกชนถือแทน ใช้ความนิ่งของรัฐเป็นเกราะป้องกัน สนามบินลำตะคอง เหมือนแบบจำลองของการฟอกผลประโยชน์ ผ่านพื้นที่รัฐ รัฐไม่เคยแถลงว่าใครอนุญาต แต่พร้อมใจกันไม่พูดถึง ในประเทศนี้ ชาวบ้านบางคนโดนฟ้องเพราะขุดดิน แต่สนามบินที่ใช้ถนนหลวงกลับบินได้ทุกวัน สนามบินนักการเมืองกับผลประโยชน์ผ่านถนนรัฐ มันไม่ใช่แค่สนามบินเถื่อนหรือไม่ แต่มันคือภาพจำลองของโครงสร้างอำนาจในไทย ที่ถนนของรัฐกลายเป็นทางรวยส่วนตัว เพราะคนที่เดินบนถนนนั้นไม่ใช่ชาวบ้าน แต่คือนักการเมืองที่บินได้